ดูค่ะคึกคักคึกคัก ดูมิ้วน้อยของเรา เปิดมาก็คึกคักเลยนะลูกมาสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ตามเคยค่ะมิ้วน้อยทั้งมิ้วน้อยมิ้วใหญ่คึกคักกัน แอบแอบดูกระโดดกล่อง พอดีกล่องนี้เป็นกล่องที่ คุณเอกสิทธิ์ ท่านเมตตาซื้อกรงให้เด็กๆค่ะ พอดีแม่กิ่งบอกคุณเอกสิทธิ์ว่า เด็กๆช่วงนี้ทะเลาะกัน ทะเลาะกันบางทีก็กรงไม่พอจะใส่ ไม่พอจะสลับให้อยู่กัน คุณเอกสิทธิ์ก็เลยเมตตาซื้อกรงให้เด็กๆค่ะแต่ว่าแม่กิ่งยังไม่มีเวลาที่จะนั่งประกอบเลยค่ะ ตอนนี้ก็สลับสลับไปสลับมากันก่อน เป็นที่กระโดดโลดเต้นของมิ้วน้อยค่ะ มิ้วน้อยกระโดดโลดเต้นอ่ะพี่ทองหยดพาน้องเล่นแหละลูก พี่ทองหยดพาน้องเล่นตามเคยเป็นพี่สาวที่น่ารักตลอดค่ะพี่ทองหยดของเรา <coughs> พาน้องเล่นเล่นกับน้อง ส่วนกลุ่มนี้ ก็ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย ทองจันทร์ก็รออ้อนแต่แม่อย่างเดียวใช่ไหม ใช่ไหม ไม่พาน้องเล่นเหรอลูกรออ้อนแม่อย่างเดียว เนี่ยค่ะ สี่ สามลุมหนึ่งอะลูกโอ้สามลุมหนึ่ง สามลุมหนึ่งสามกุมารลุมพี่ทองหยด ดูเด็กๆเล่นทุกวันทุกวันค่ะเพลิดเพลินดี อากาศร้อนๆ แม่กิ่งหวังว่าผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านแม่ๆทุกท่านที่ได้ดูเด็กๆคงจะมีความสุขนะคะ สุขกับความไร้เดียงสาของพวกเขาค่ะ ขยำกันเบาๆลูกเมื่อกี้ก็ทีหนึ่งแล้วค่ะ ทองทองทวีกับทองมณี เล่นกันแรงมาก ทองพูนไม่อยากไม่อยากเล่นด้วยลูกทองพูนเขาจะเล่นของเล่น ดู ดูความสนุกของเขา คึกมากค่ะดูดู <laughs> น่ารักมากๆพี่ทองหยดของเราเนี่ยพาน้องเล่นเนี่ยเอ้ย เห็นพวกเขามีความสุขพวกเขาแข็งแรงก็ดีใจค่ะ ใกล้วันแล้วใกล้วันที่จะได้ฉีดวัคซีนแล้วดูสิ จะฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นยังไง นะลูกนะ วันที่ห้าฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นยังไง จะคึก กว่าเดิมหรือว่าคึกเท่านี้ ทองมั่นก็อยากเล่นกับน้องค่ะ แม่ๆหลายท่านบอกว่าดูเด็กๆแล้วเพลินดีมีความสุขแม่กิ่งก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ทำให้ทุกท่านที่ได้มาดูพวกเราและมีความสุข เราจะมีความสุขไปพร้อมกันพร้อมกับ เด็กๆนะคะ เออเออเออเล่นเชือกเล่นเชือก เชือกที่มัดกล่องมาแม่กิ่งก็ เอาให้พวกเขาเล่นกัน แต่ยังไม่เก็บ วิ่งไปวิ่งมาค่ะ นู่นวิ่งไปทางโน้นแล้วก็วิ่งกลับมา เออเออเออ แข็งแรงมากค่ะเด็กๆกินก็เก่ง กินนมก็เก่งกินอาหารก็เก่ง แม่กิ่งจะให้เขาพวกเขากินนมกันเต็มที่เลยค่ะ ก็จะมีพี่ๆแจมขอกินด้วย แม่กิ่งขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ได้คอยติดตามเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง แล้วก็รักและเอ็นดูครอบครัวตระกูลทองยังไงแม่กิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆหน่อยนะคะ แล้วก็ดูโฆษณาให้พวกเขาด้วยค่ะ เพื่อเป็นค่าอาหารและค่าขนมให้เด็กๆค่ะ แม่ทองมาอยากเล่นกับเด็กน้อยเหรอลูก ฮะ เอาแม่ทองมาอยากเล่นกับเด็กน้อย อืมอืมอืม ทองหยดก็วิ่งขึ้นวิ่งลง ไหนใครอยู่ใต้อุโมงค์ ฮะใครอยู่ใต้นั้นลูกใครอยู่ใต้นั้น <laughs> เขี่ยเขี่ยเด็กน้อยทองพูนใช่ไหมลูก แม่ทางมาดูซิใครอยู่ในนั้นเอ่ย เห็นลูกๆเล่นกันก็อยากจะเล่นค่ะแม่ทองมา ไม่ว่าจะเป็นแมวเล็กแมวโตค่ะ พอเขาเห็นเล่นกันคึกคักคึกคักเขาก็อยากจะเล่นด้วย พี่ๆก็พลอยเล่นสนุกไปกับน้องๆด้วย จากปกติพี่ๆจะชอบเอาแต่นอนกัน นอนตะมุตะมิ แต่มันก็เป็นบางเวลาค่ะพี่ๆเขาถ้าเป็นช่วงช่วงเช้ากับช่วงกลางคืนเนี่ยเขาก็จะวิ่งเล่นกันสนุกสนาน แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายเขาก็จะนอนปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยค่ะเฝ้ารอแม่ที่หน้าประตูกันแบบนี้บ้านเรา แต่วันนี้สายแล้วสายมากแล้วเนี่ยฮะ สายมากแล้วเนี่ยพวกเราก็ยังคึกคักคึกคักกันได้ตลอดเลย คึกคักตั้งแต่เช้าค่ะ มาจนโน่นเนี่ย งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าดูไปยาวๆก็คงจะยาวเลยค่ะ เพราะเด็กๆคึกคักคึกคักกันไม่เลิก ขอบพระคุณมากค่ะ